กลุ่มดาวนักขัตฤกษ์ 27 กลุ่ม ฤกษ์ที่ว่าคือกลุ่มดาวอะไรทางสากล แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับวันหยุดนักขัตฤกษ์ คลิปนี้เราจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ดูดาวกัน Arcturus Astronomer จะมาขอเล่าเรื่องที่อาจจะไม่ค่อยรู้กันเท่าไหร่ นั่นคือเรื่องของกลุ่มดาวนักขัตฤกษ์นะครับ กลุ่มดาวนักขัตฤกษ์คืออะไร ก็คือศัพท์เนี้ยเขาจะใช้ในทาง โหราศาสตร์อะไรซะส่วนใหญ่เนาะ แบบเป็นกลุ่มดาวอินเดีย ทีเนี้ยก็คือว่าไอ้กลุ่มดาวนักขัตฤกษ์เนี่ย จริงๆเราก็สามารถดูดาวได้เหมือนกัน ที่กลุ่มดาวนักขัตฤกษ์เนี้ยมีอยู่ประมาณ 27-28 กลุ่มแล้วแต่กลุ่มดาวเนาะ แต่ว่า หลักๆแล้วก็คือถ้าเอามารวมกันก็คือเป็นกลุ่มดาวจักรราศี 12 กลุ่มนั่นแหละ ทีเนี้ยบางทีเขาก็บอกว่าเป็นกลุ่มดาวของไทยที่แบบว่าดูฤกษ์ดูฤกษ์อะไรกันนี้นะ แต่จริงๆแล้วไอ้การว่าดูฤกษ์เนี่ยมันมีกลุ่มดาวอยู่ประมาณ 27 กลุ่ม ซึ่งอ้างอิงจากอินเดียเนี่ย จริงๆแล้วเมื่อมาอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันมีกลุ่มดาวอะไรบ้างเทียบกับกลุ่มดาวสากลเป็นอะไรบ้าง ที่ว่าดูฤกษ์ดูฤกษ์ให้ฤกษ์แล้วก็พอดาวมาอยู่ตรงตำแหน่งฤกษ์สำคัญ กลุ่มดาวฤกษ์สำคัญเนี่ยเขาก็เลยเป็นที่มาของคำว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็คือเป็นเทศกาลประจำปีที่ดาวฤกษ์ ตรงนั้นมาตรงกับดวงอาทิตย์ตรงกับอะไรเป็นวันสำคัญนั้นๆนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น วันอาสาฬหบูชา วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา หรือแม้แต่วันลอยกระทง ดวงจันทร์ก็ไปอยู่ใกล้ๆกับกลุ่มดาวฤกษ์คือกระจุกดาวลูกไก่นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของวันหยุดนักขัตฤกษ์เกี่ยวอะไรกับกลุ่มดาวนักขัตฤกษ์อันนี้ก็คือมีที่มาจากดาวนี่แหละครับ ให้ฤกษ์ อย่างงุ้นอย่างนี้อะไรต่างๆเนาะเขาก็จะมีกลุ่มดาวเหมือนกัน ทีนี้เราจะมาชี้ให้ดูว่า 12 กลุ่มดาวจักรราศี กับ 27 กลุ่มดาวนักขัตฤกษ์เนี่ยมันตรงกันยังไงเนาะเรามาดูกัน อันนี้ก็คือจะเป็น ข้อมูลจากเว็บไซต์ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นเว็บไซต์จากทางต่างประเทศเนาะวิกิพีเดียด้วย แล้วก็จะมี หนังสือของทางฝรั่งที่แปลมาจากอินเดียมา อย่างเช่นเล่มนี้นะครับ ครับ ก็คือเล่มนี้เนาะ The Wonder That Was India จริงๆก็คือตอนแรกอะ search ทางเว็บภาษาไทยเนี่ยไม่มี แต่ว่าเว็บภาษาอังกฤษเนี่ย ก็คือเจอได้แค่วิกิพีเดีย แล้วก็ดาวนักขัตฤกษ์ก็คือ เขามา search เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เขาก็ใช้คำว่า นาคสัตราเนาะ NAKSATRAS เนาะ ซึ่งเขาก็ใช้อ้างอิงมาที่เว็บนี้ ซึ่งก็ดูมีข้อมูลอ้างอิงเหมือนกัน แล้วก็ตรงกับเว็บของพวกทางโหราศาสตร์อะไรต่างๆ แต่ทีเนี้ยเราจะมาสอนดูดาวในแง่ดาราศาสตร์ว่าทำไมเขาถึงแบ่งเป็น 27 กลุ่มกันนะครับ อ่ะ เรามาฟังกัน 27 กลุ่มมีอะไรบ้างก็คือ 1 อัศวินี 2 ภรณี 3 กิตติกา 4 โรหินี 5 มฤคศิระ 6 อาธารา 7 ปุณพสุ 8 ปุษยะ 9 อาสาเลสา 10 มาฆะ 11 บูรพผลคุนี 12 อุตรผลคุนี 13 หัตตะ 14 จิตรา 15 สวาติ 16 วิสาขา 17 อนุราธา 18 เชษฐะ 19 มูละ 20 บูรพสารหะ 10 21 อุตรสารหะ 22 สรวณะ 23 ธนิฏฐะ 24 สตพิสัต 25 บูรพภัทรบท 26 อุตรภัทรบท 27 เรวดี แล้วก็บางทีเขาก็นับอภิชิต 28 แทรกไประหว่างอุตรสารหะกับสรวณะ ชื่อยากมาก ชื่อแบบอินเดียไปอีก ก็คือมันมาจากชื่อทางอินเดียแหละ เป็นต้นกำเนิดทางกลุ่มดาวนักขัตฤกษ์แล้วมันค่อยรับมาประเทศไทยนะครับ ซึ่งสาเหตุทางแบบ ประวัติศาสตร์เป็นยังไงนั้น ก็เราไม่ได้ศึกษามาในคลิปนี้เนาะ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันอีกทีนึงนะครับ สาเหตุที่แบ่งกลุ่มดาวนักขัตฤกษ์เป็น 27 กลุ่ม มีเหตุผลทางดาราศาสตร์อยู่เหมือนกัน ก็คือว่า ดวงจันทร์เนี่ยโคจรรอบโลกเนี่ยปกติเนี่ยรอบหนึ่งก็คือราวๆ1เดือนคือ 29 วันครึ่งเนาะที่โคจรรอบโลกจากนับจากดวงจันทร์มืดหมดดวง แต่ว่ากลับมาจนมืดหมดดวงอีกรอบใน 29 วันครึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดนับเทียบกับดาว เช่นสมมุติว่าตอนเนี้ยดวงจันทร์มาอยู่ตรงดาวฤกษ์ดวงนี้ แล้วก็กลับมาวนกลับมาที่เดิมเนี่ย จริงๆมันไม่ 29 วันนะ มันน้อยกว่านั้น มันจะประมาณ 27 เศษ1ส่วน3วันโดยประมาณ ซึ่งมันเกิดจากว่าโลกเราโคจรรอบดวงอาทิตย์ แล้วก็ขยับไปอีกนิดนึงเพื่อให้มันตรงกับดวงอาทิตย์ เพราะว่าโลกเราเนี่ยโคจรก็คืออย่างเช่นสมมติเดือนนี้มันมกราคม ขยับไป1เดือนก็เป็นกุมภาพันธ์ ดวงอาทิตย์ก็ขยับไปทางซ้ายอีกนิดนึง ทีนี้ดวงจันทร์ก็ถึงจะไปตรงกับกลุ่มดาวเดิม กลุ่มดาวแกะอันเนี้ย แต่ว่ามันต้องขยับไปอีกนิดนึง เพื่อให้ตรงกับดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์กลับมามืดหมดดวงอีกรอบนึงเนาะ ซึ่งอันเนี้ยก็เลยทำให้ว่ามันต่างกันอยู่ 27 กับ 29 วัน ตัวเลขฤกษ์ 27 วัน กลุ่มดาวนักขัตฤกษ์ 27 กลุ่ม ก็น่าจะมีที่มาจากตรงนี้แหละ ก็คือว่ากลุ่มดวงจันทร์เนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไป 1 วัน วันละประมาณ 12-13 องศา แล้วก็จะไปได้ประมาณ 1 กลุ่มดาวหรือ 1 ฤกษ์อะไรประมาณนั้นเนาะ ทีเนี้ยเราก็จุดสังเกตของกลุ่มดาวนักขัตฤกษ์ก็จะช่วยเราตรงนี้ก็คือ สมมุติว่าวันนี้ดวงจันทร์มาอยู่ตรงใกล้ๆกับกลุ่มดาวนักขัตฤกษ์นี้เบอร์2 พรุ่งนี้มันก็จะเป็นเบอร์3 เบอร์4 ต่อเป็นรอบๆไปโดยประมาณเนาะ ซึ่งเราก็สามารถใช้ดูกลุ่มดาวได้แล้วเรากะได้ว่าแบบตอนเดือนต่อไปวันต่อไปมันจะขยับไปทางไหนเนาะ เอาละเรามาเริ่มกันดีกว่า อันนี้ข้อมูลอ้างอิงจากทางวิกิพีเดียเนาะ แล้วก็ ของเว็บอินเดียตะกี้ที่หนังสืออินเดียตะกี้ที่เราเล่าให้ฟังนะครับ ข้อมูลอาจจะมีเปลี่ยนแปลงตามแล้วแต่หนังสือหรืออะไรต่างๆ ก็ถ้ามีความเห็นเพิ่มเติม มาถกเถียงหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ตอบกันได้นะครับ เอาล่ะเรามาเริ่มกันดีกว่า ชื่อมันจะคล้ายๆแบบ ชื่อมันจะดูแบบอินเดียนิดนึงเนาะ ลองฟังดู ชื่อแรกก็คืออัศวินีเนาะ อัศวินีเนี่ยก็คือจะเป็น จากข้อมูลก็คือเขาบอกว่าเป็นดาวเบต้ากับแกมมาแกะก็คือตรงนี้ อันนี้คือเบต้าแกมมาแกะ อันนี้คือแอลฟาเนาะ อันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มดาวแกะอัศวินีก็คือพูดง่ายๆคือตรงดาวหัวแกะนั่นแหละ อันนี้ผมขออ้างอิงตามเว็บไซต์ของทางวิกิพีเดียเป็นหลักเนาะแต่ว่าจากการที่ไปรีวิวของเว็บไซต์ของนักสัตราเนี่ยข้อมูลก็ใกล้เคียงกันเนาะเราก็จะขอยึดตามในวิกิพีเดียนี้เป็นหลักอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค อัศวินีก็คือเบต้ากับแกมมาแกะก็คือดาวตรงหัวแกะนี่แหละซึ่งก็มีชื่อเหมือนกันเนาะก็คือเชอราตันเนาะชื่อเหมือนโรงแรมเลยก็คือเขาคงเอามาจากชื่อกลุ่มดาวนี่แหละ เบต้าแกมมาแกมมาคือดวงด้านตรงตาแกะด้านอีกด้านหนึ่งเนาะ โอเค ทีนี้ อันนี้คือแกมมาแกะ อันนี้คืออัศวินีเนาะก็อยู่ เขาก็จะพูดเป็นราศีอะไรกันไปทีนี้เราคนดูดาวเราก็มาดูกันเป็นแบบกลุ่มดาวกันไปเนาะโอเคอัศวินีเนาะอันต่อไปก็คือพรณีเนาะพรณีก็คือจะเป็นดาว35 39แล้วก็41 Aries ก็คืออันนี้คือ41 Aries เนาะอันนี้คือ39อันนี้คือ35นี่ก็เป็นดาวรูปสามเหลี่ยม อันนี้ก็คือเป็นพรณีเนาะแปลว่าอย่างนี้ดวงจันทร์เดือนวันที่1อาจจะมาอยู่ตรงใกล้ๆดาวดวงนี้พอวันที่2ก็ขยับมาตรงนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือใช้ในการดูดาวได้ อันดับที่3ต่อไปก็คือกฤติกาเนาะก็คือกระจุกดาวลูกไก่นั่นเองกระจุกดาวลูกไก่ของเรา กระจุกดาวลูกไก่ของเราคือตรงนี้นะครับ อันนี้คือกระจุกดาวลูกไก่ที่อยู่ในกลุ่มดาววัวที่เราเคยเล่ากันไปให้ฟังแหละ อันที่4ก็คือโรฮินีโรฮินีก็คือดาวตาวัวนั่นเองหรือกระจุกดาวเปิดหน้าวัวนั่นเองสามเหลี่ยมหน้าวัวตรงนี้บริเวณนี้ อันนี้คือโรฮินีเบอร์4เนาะขอพูดเป็นเบอร์แล้วกันต่อมา ครับสำหรับกลุ่มดาวที่5ก็คือมฤคศิระหรือว่าดาวแลมดากับไซไนพานซึ่งก็คือบริเวณหัวเต่าของเรานั่นเองก็คือดาวเมซ่านะครับบริเวณหัวเต่าในพานนี่คือดาวกลุ่มที่5เนาะกลุ่มที่6ก็คืออาธาราอันนี้ก็คือบีเทนจุสหรือว่าดาวหัวไหล่นายพรานของเรานั่นเองจริงๆก็คือกลุ่มดาวนักขัตฤกษ์อะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ตรงตามกลุ่มเส้นสุริยวิถีซึ่งเป็นทางเดินดวงอาทิตย์ที่เป็นเส้นสีแดงๆซะทีเดียวเขาก็จะไปเอาดาวสว่างที่มันอยู่ใกล้ๆที่เขาคิดว่าแบบโอเค เขาก็จะไปหยิบดวงนั้นเป็นดาวสว่างซึ่งก็คือแบบมันเป็นพันๆปีแล้วเนาะเหตุผลในการเลือกดาวตำแหน่งดาวมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรกันไปก็คือแล้วแต่เขาเลือกอีกทีหนึ่ง อันที่4อันที่7ก็คือปุณพสุปุณวสุอันนี้ก็คือจะเป็นดาวคลัสเตอร์พอลลักนั่นเองอันนี้ก็คือคลัสเตอร์พอลลักเนาะก็คือจะเป็น ปุณพสุนะต่อไปก็คือปุษยะปุษยะก็คือ บริเวณ กระจุกดาวรวงผึ้งนั่นเองปุษยะเนาะ อันนี้คือปุษยะ จิ้มตรงนี้อันนี้แล้วก็ M44 ตรงนี้เนาะ อันต่อไปอันดับที่9อาสะเลสา อาสะเลสาเนี่ยก็คือ จะไปอยู่บริเวณตรงนี้เบอร์9ก็คือบริเวณหัวงูนั่นเองหัวงูไฮดรา อันนี้ก็คือบริเวณ 4-5 ดวงตรงนี้ก็คืออาสะเลสาเนาะ มันจะเป็นหัวงูไฮดรานั่นเองเอาล่ะอันต่อไปไปกันต่อดีกว่า มาคะคุณชื่อไหมครับมาฆบูชาวันมาฆบูชามีชื่อมาจากดาวเลกูลัสครับดาวเลกูลัสก็คือมาฆบูชานั่นเอง ดวงจันทร์จะมาเต็มดวงบริเวณเลกูลัสนั่นเองดาวหัวใจสิงโตนะดาวมาฆบูชาก็คือดวงนี้ดวงจันทร์เพ็ญจะมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้ อันนี้ก็คือกลุ่มดาวที่10มาฆะเนาะ อันต่อมาอันที่11บูรพผลคุนีอันนี้ก็คือจากข้อมูลก็คือจะเป็นดาวเดลต้ากับเทต้าสิงโตอันนี้ก็คือเทต้าสิงโตกับเดลต้าเนาะก็คือพูดง่ายๆคือสิงโตเนี่ยบริเวณเคียวเกี่ยวข้าวเป็นเบอร์10ไอ้ตรงเนี้ย ตรงหางสิงโตเนี่ยตรงนี้ก็คือเบอร์11อันนี้ก็คือจะเป็นเบอร์11แล้วก็เบอร์12ก็คือเดเนโบลาเนาะก็คือดาวบริเวณหางสิงโตพอดีอันนี้ก็คือ10เนี่ยอยู่บริเวณหัวใจสิงโต11อยู่บริเวณ เท้าหลังของสิงโตแล้วก็12อยู่บริเวณหางสิงโตเนาะอันนี้ก็คือ10มาฆบูชาเมื่อกี้มาฆะ11บูรพผลคุณี12ก็จะเป็นอุตรผลคุณีเนาะบูรพะมาก่อนอุตระมาทีหลังอะไรก็แล้วตามชื่อเนาะชื่อมาจากอินเดียนิดนึง อันต่อมาก็คือหัส ตะก็คือตรงนี้ครับก็คือดาวนกกาอันนี้คือเบอร์13ก็คือดาวนกกาตรงนี้เนาะ อันนี้คือ13จะเห็นว่าดวงจันทร์ตรงดวงจันทร์ตามวันที่ที่เครื่องโชว์เนี่ยก็จะอย่างตรงเนี้ยเราดูดวงจันทร์ทีนึงอ๋อมันใกล้ๆ13แล้วแสดงว่าตอนนี้ดวงจันทร์อยู่กับฤกษ์13นี้เป็นต้นโอเค อันนี้ตัวอย่างการดูคร่าวๆแต่ว่า เราก็ต้องดูตามกลุ่มดาวจักรราศีอะไรต่างๆเนาะ14จิตราจิตราก็คือดาวรวงผึ้งหรือว่าดาวสไปก้านั่นเองนะดาวรวงผึ้งเนาะอันนี้ดวงนี้ดาวรวงผึ้งดาวสไปก้า ซึ่งก็เป็นดาวสว่างในกลุ่มดาวหญิงสาวนั่นแหละ อันต่อมาก็คือ15สวัสติ สวัสติหรือสวัสดีอันนี้ก็คือตรงนี้ดาว Arcturus นั่นเองชื่อ channel ของเราดาว Arcturus ก็คืออยู่ใน candidate เบอร์15ของเราเหมือนกันก็คืออยู่ในกลุ่มดาวที่15สวัสติสวัสดีอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มดาว เบอร์15สวัสติ16ก็คือวิสาขาชื่อคุณไหมวิสาขบูชาดาววิสาขบูชาก็คือตรงนี้อันนี้ก็คือดาว ตรงนี้ ดาวดวงนี้กับดวงนี้ อันนี้ก็คือดาวแอลฟากับเบต้าตุลเนาะ ตุลาคม หรือว่าดาวคันช่างก็คือดาวตาช่างตรงคันด้านบนนั่นแหละ อันนี้ก็คือ วิสาขาดาวดวงจันทร์จะมาเต็มดวงอยู่ในกลุ่มดาวราศีตุลเนี่ย หรือว่ากลุ่มดาวคันช่างเนี่ยก็คือยังอยู่ใกล้ๆกับดาว2ดวงนี้ตาช่างชื่อสำหรับชื่อภาษาอังกฤษที่เป็นชื่อกลุ่มชื่อดาวเนี่ยก็ค่อนข้างซับซ้อนมาก ก็ไม่เป็นไร เราจำเป็นแอลฟากับเบต้าละกัน อันนี้คือ17เนาะ18เชษฐะ เชษฐะก็คือ จะอยู่บริเวณ ดาว เข้าไปสู่กลุ่มดาวแมงป่องแล้วนะ ก็จะมีอนุราธาเชษฐะเมื่อกี้16คือวิสาขา17ก็จะเป็นอนุราธา อนุราชา18เชษฐา แล้วก็19มูละ อันนี้เป็นแก๊งแมงป่อง แมงป่องก็คือมี17 18 19 17คืออนุราธา อนุราธาก็คือบริเวณก้ามแมงป่องนั่นเองเนาะ อันนี้คือก้ามแมงป่อง 1 2 3 3ดวงนี้ก็คือก้ามแมงป่อง อันนี้คือเบอร์กลุ่มดาวที่17เนาะ อนุราธา18เชษฐะ เชษฐะก็คือดาวแอนทาเรสหรือว่าดาวหัวใจแมงป่องนั่นเอง อันนี้ก็คือตรงตัวเป็นดาวสว่างเนาะ ดวงจันทร์ก็จะมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้ ในช่วงประมาณราวๆเดือน ถ้าเป็นจันทร์เพ็ญก็เป็นราวๆมิถุนายนเนาะ19มูละ มูละก็คือจะเป็นดาวบริเวณแถวๆเหล็กในแมงป่องด้านล่างเนาะ อันนี้ก็คือ19มูละก็คืออยู่แถวๆนี้ พวกดาวหางแมงป่องเนาะ ต่อไปก็คือจะเป็นเซตของกลุ่มดาวคนยิงธนูนะครับ ก็คือจะประกอบด้วย เบอร์กลุ่มดาวที่20กับ21เนาะ 20ก็คือบูรพสารหะนะ บูรพสารหะ 21คืออุตรสารหะ ชื่อคุ้นๆไหม ก็คือคล้ายๆอาสาฬหบูชานั่นเอง อาสาฬหบูชาก็คือดวงจันทร์เพ็ญจะมาอยู่เต็มดวงใกล้ๆกลุ่มดาวคนยิงธนูนี่แหละ เริ่มจากบูรพสารหะคือ20เนาะ ก็คือจะมาอยู่บริเวณดาวเดลต้ากับเอปซิลอน ก็คือพูดง่ายๆคือบริเวณ กาน้ำชาบริเวณโพยกานั่นเอง ตรงใจกลางทางช้างเผือก อันนี้คือบูรพสารหะ แล้วก็อุตรสารหะก็คือ จะเป็นดาว ซิกมาคนยิงธนูเนาะ ซึ่งไม่ได้สว่างมาก ก็คือจะเป็นบริเวณแถวๆโซนท้ายๆกลุ่มดาวคนยิงธนูมากกว่า นี่ครับ ก็คือดาวนันกินั่นเอง ซึ่งเป็นดาวที่สว่างที่สุดอยู่บริเวณที่จับกาน้ำชานั่นเอง อันนี้ก็คืออุตรสารหะ อันนี้เป็นจุดกลุ่มดาวที่ 21 เนี่ย อุตรสารหะจะเป็นชื่อของวันอาสาฬหบูชานั่นเอง อ่ะอันต่อไปก็คือ ในอันนี้21ต่อไปเราจะขยับไป22เนาะ บางทีอ่ะเขาบางหนังสือเขาจะเป็น28กลุ่มดาวเขาก็จะมาแทรก แบบเป็นแบบกลุ่มที่28อยู่ตรงนี้เนาะเพราะว่ามัน27กับเศษ1/3เขาก็อยากจะเพิ่มบางกลุ่มเนาะเขาก็จะไปนับดาว เรียกว่าอภิชิตอภิชิตก็คือวีก้าเนาะวีก้าก็คือดาว <laughs> ดาวพินซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้เลยอยู่ห่างออกไปไกลมากเนาะดาวอภิชิตเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกันเท่าไหร่อ่ะก็จะขอข้ามดาวพินนี้ไป ต่อไปก็คือ จะมี สารวนะสารวนะเนี่ยก็คือจะเป็นดาว ดาวตานกอินทรีนั่นเองหรือว่าดาวอัลแตร์เนาะอันนี้ก็คือบริเวณตานกอินทรีจะเป็นกลุ่มดาวกลุ่มที่22นะครับสารวนะต่อไปก็คือธนิฐะหรือว่าสรวิทะอะไรอะไรเนี่ยก็คือโอ้ชื่อยากมากอันนี้ก็คือจะเป็นเซตปาโลมาอันนี้คือปาโลมาเนาะบริเวณกลุ่มดาวปาโลมาทั้งหมด อ่ะสรุปก็คือเมื่อกี้22เนี่ย22คือเป็นกลุ่มดาว ตานกอินทรี23เป็นบริเวณดาวปาโลมาเนาะต่อไป24ก็คือสัตตพิสัตชื่อยากไปอีกก็คือเป็นดาวแกมมาปลาก็คือบริเวณนี้ ก็คือบริเวณวงกลมที่เป็นหัวปลาฝั่งด้านนี้นั่นเองอันนี้ก็คือ24สัตตพิสัตเนาะ เป็นดาวปลาสังเกตว่าเขาไม่ได้นับกลุ่มดาวแพะทะเลคนยิงหรือว่าคนแบกหม้อน้ำเลยเพราะว่ามันมืดมันไม่มีอะไรให้ดูเขาก็เลยข้ามไป เท่าไหร่โอเคต่อไป25 26เป็นเซตกลุ่มดาวมาปีกก็คือ25นี้ก็คืออันนี้เป็นดาวเบต้ากับแอลฟามาปีกเนาะบูรพภัทรบทแล้วก็อุตรภัทรบทอันนี้คือ26เนาะก็คือเป็นดาวแอลฟาแอนโดเมดากับแกมมาเปกาซัส แกมมามาปีกเนาะอันนี้คือ26ต่อไป27สำหรับดาวเซตาปา27เรวดีที่คล้ายๆชื่อซอยอะไรต่างๆเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือ27ก็คือเรวดีเนาะสรุปมีทั้งหมด27กลุ่มมีอะไรบ้างก็คืออัศวินีพรณีก็คืออยู่ในกลุ่มดาวแกะกิตติกาก็คือดาวลูกไก่โลหินีคือดาวตาวัวมฤคศีละก็คืออยู่ในกลุ่มดาวนายพราน6อาธาราก็คือดาวบีเทนจูสดาวหัวใจ ดาวหัวไหล่นายพราน นะครับ7ปุณพสุก็คือคัตเตอร์พอลลักเนาะ8 9เป็นปู ต่อไปก็คือ10มาฆบูชาก็คือเป็นดาวเลกูลัส11 12เป็นสิงโต13 13เป็นกลุ่มดาวนกกา14เป็นกลุ่มดาวรวงข้าวในกลุ่มดาวหญิงสาว15ก็คือดาว Arcturus เนาะในกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์16ก็คือวิสาขบูชาอยู่ในกลุ่มดาวคันช่างนั่นเอง17 17 18 19อยู่ในกลุ่มแมงป่อง20 21ก็คืออาสาฬหบูชาเนาะก็คือกลุ่มดาวคนยิงธนู นะต่อไปก็คือ22สลาวนะก็คือจะเป็นกลุ่มดาวนกอินทรี23จะเป็นกลุ่มดาวปลาโลมา24เป็นกลุ่มดาวปลาบริเวณหัวปลา วงกลมด้านตรงแรก25 26เป็นกลุ่มดาวม้าปีกสี่เหลี่ยมเนาะ27ก็คือเป็นดาวปลาอันสุดท้ายเซตาที่ไม่ได้สว่างมากเท่าไหร่ อันนี้ก็คือทั้งหมด27แล้วก็28อภิชิตก็คือดาววีก้าในกลุ่มดาวพิมพ์อันนี้ก็คือสรุปทั้งหมดกลุ่มดาว นักขัตฤกษ์ของไทยที่เขาชอบพูดว่าฤกษ์นู้นฤกษ์นี้อันนี้คือมีกลุ่มดาวบนท้องฟ้าตามนี้จริงๆนะครับ ลองฟังดูแล้วก็อาจจะสับสนและงงมากเพราะว่าค่อนข้างเป็นความรู้ใหม่เหมือนกันจากการมาเปิดดูยังไงถ้าเกิดมีความเห็นเสนออะไรก็แจ้งกันได้นะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ